ไอที 24 ชั่วโมง on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย dtac Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ IT24 ชั่วโมง on radio นะครับ ทุกวันเย็นๆ แบบนี้ทางสทร106 เมกะเฮิรตซ์นะครับ คุณผู้ฟังจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการ IT และวิธีการในการที่จะใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่ามีประโยชน์นะครับ พบกับผมเฮง วิชัยครับ เดี๋ยวคุณเอิ้น ปานระพีนั้นคุณผู้ฟังติดตามได้ในครั้งต่อไปที่เราจะมาคุยกัน คุณหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลครับ สวัสดีครับคุณหมอกอล์ฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เองสวัสดีครับ
วันนี้เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของดวงตา ซึ่งเราคุยกันไปแล้วว่ามีที่มาสาเหตุจากอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วหมอกอล์ฟครับ เชื่อเถอะครับว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะดูแลตัวเอง โดยเฉพาะเวลาที่ใช้อุปกรณ์แบบนี้แบบผิดวิธี
ครับ
แล้วก็เอ๊ะแล้วจะทำอย่างไรล่ะ อาหารการกินมีไหมเทคนิควิธีการมีไหม
อืม
วันนี้ต้องคุยกับหมอกอล์ฟเรื่องนี้เลยนะครับ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวจะเฉลยเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมครับดวงตาเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอาการล้า
ใช่แล้ว ครับ
นะครับน้ำตาไหลบ่อยหรือแม้กระทั่งตาแห้งเกินไปหรือปวดกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆตาในขณะที่ใช้อุปกรณ์ไอทีนานๆ
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับคือการหยุดพักสายตา
อันดับแรก
นะครับมองไปไกลๆครับ
ครับ
มองหาต้นไม้เขียวๆ
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่มีต้นไม้ในออฟฟิศนะครับลงไปด้านล่าง
ครับ
นะครับไปหามุมเขียวๆซะหน่อยเพื่อผ่อนคลายดวงตาก่อน
เพื่อนผมแนะนำว่าให้แบงค์20มากองเอาไว้เยอะๆครับ
มันก็ดีนะครับแต่ว่าระวังหายครับ
ใช้ได้นะครับ <laughs> อย่างนั้นครับผม
นะพอมองเขียวๆเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาเริ่มนวดตากันดีกว่า
ฮะ อ้าวดีเลย
ท่านวดตาเนี่ยจะเป็นท่าที่ทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยนะครับสามารถผ่อนคลายได้
ครับ อืม
เริ่มต้นจากเอาอุ้งนิ้วของเรา3อุ้งนิ้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
ชี้กลางนาง3อุ้งนิ้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
ลองแตะไว้ที่บริเวณหัวตาของเรานะครับเราจะรู้สึกว่าตาของเรานี่จะหยุ่นๆ
ครับ อืม
นะครับอันนี้สังเกตได้เลยว่าคนที่เริ่มจะเป็นต้อหินเนี่ยแตะแล้วจะรู้สึกว่าเป็นหินต้านมือขึ้นมาเลย
โอ
ถ้าตายังหยุ่นอยู่นี่คือยังไม่มีอาการของต้อหินแน่นอน
้ ครับ
นะครับจะนิ่มๆนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาไอ้3จุดนี้นะครับลงน้ำหนักไปที่บริเวณหัวตานิดนึงนะครับ
อืม ฮะ ครับ
เราก็เสยขึ้นไปในลักษณะเขาเรียกว่าเสยผม
อืม ฮะ
นะครับลองทำ 5ครั้งนะครับ
อ๋อ ครับผม
1นะครับ3.3 นิ้วเนี่ยนะครับเอื้อมขึ้นไปเสยผม
ฮะ ครับ
2
อืม
3 นะครับ
ฮะ อืม
4แล้วก็5นะครับการทำอย่างนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับไล่ทางเดินของน้ำตา
อา ครับ อ๋อ
แล้วก็ช่วยนวดบริเวณกล้ามเนื้อดวงตาด้วย
ครับ
อีกท่าหนึ่งครับเรามีเสยผมแล้ว
ฮะ ฮะ
อีกท่าหนึ่งคือประแป้ง
ปะแป้ง
นิ้วไว้ตำแหน่งเดิม
ฮะ
แต่แทนที่เราจะเสยขึ้นข้างบนเราไว้ออกมาข้างๆแทนเหมือนกับเราทาแป้ง
ข้างๆแทน เราต้องยิ้มไปด้วยหรือเปล่าครับเวลาทำครับ
ยิ้มไปด้วยมองตัวเองในกระจกจริงๆเราหลับตานะครับเราจะมองไม่เห็นเรายิ้มแล้วคนอื่นจะเห็นแทน
<chuckles> ครับผม โอเค เออครับ
นะครับเราก็มองตัวเองในกระจก
เออ
ยิ้มๆนะครับอันนี้ก็
อ๋อมีความสุข
จะมีความสุขมาก
<chuckles> อย่างนั้นแล้วทำให้ตาเราดีด้วยเป็นการผ่อนคลาย
ครับ ผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ
นะฮะโอ้ท่าแรกนะครับก็คือใช้3นิ้วนะครับชี้กลางนางนะครับแล้วก็แตะไว้ตรงเปลือกตาใช่ไหมครับ
ครับผม เปลือกตานะครับ
นะครับแล้วก็เสยขึ้นไป
เสยขึ้นข้างบนนะครับ
เอาเบาๆแบบนั้นนะครับแล้วก็ปะแป้งก็คือออกทางด้านข้างๆ
ออกด้านข้างแทน
ครับผม
นะครับ
โอ้ไม่ยากเลยแล้วมีวิธีการอย่างอื่นอีกไหมครับหมอก๊อฟครับนะครับ
ไม่ยากไม่ยาก ก็อย่างเช่นเรื่องของการที่เราอาจจะใช้กวาดสายตาไปไกลๆนะครับหรือชโลมดวงตาด้วยน้ำอุ่นสลับน้ำเย็นอันนี้ก็ได้แต่ต้องระวังดีๆว่าน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อน
อืม เออนั่นสิ
นะครับ
ครับ
หรือเอาอุ้งมือครอบดวงตาไว้คือปิดตาสลับข้างก็ได้อย่างน้อยก็ได้พัก
ครับ
นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักการของการพักสายตานั่นแหละ
เออแบบนั้นเพราะฉะนั้นหยุดแล้วก็บริหารสายตา
ใช่ บางคนบอกฉันพักสายตาด้วยการดูคลิปตลกดูใน
นวดอย่างนี้ ครับ
YouTube มันกลายเป็นเพ่งอีกนะ
<chuckles> นั่นน่ะสิครับ
ไม่ได้นะครับอันนี้ขอให้พักจากหน้าจอดีกว่า
ครับ ครับ
พูดง่ายๆว่าพักจากอุปกรณ์ไอทีก่อน
อืม
นะครับ
แล้วควรจะทำทุกครั้งที่มีปัญหาหรือว่าทำเป็นกิจวัตรประจำวันครับ
ปกติแล้วเนี่ยตัวผมเองในความรู้สึกของตัวผมเองนะครับก่อนนอนทุกครั้งเนี่ยผมจะนวดหัวตาตัวเองด้วย
อ๋อดีครับ
นะครับเพื่อไล่ทางเดินของต่อมน้ำตาให้เขาไม่อุดตัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ทุกวันตื่นขึ้นมาก็การไหลเวียนของน้ำตาก็ปกติ
เออดีเลย
ไม่อุดตันนะครับถึงแม้ตาจะเล็กแต่ก็โอเค
ครับผม ดีมากยังไงก็เป็นหน้าต่างของหัวใจนั่นแหละนะครั่บหมอก๊อฟครับนอกเหนือจากเรื่องของท่าบริหารแล้วเห็นบอกว่าอาหารการกิน
ใช ครับผม ที่ช่วยบำรุงดวงตานะครับ
ใช่ไหม ผักบุ้งอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่ไม่จริงนะมีหลายอย่างนะครับที่มีลูทีนซีแซนทีนก็ได้หรือว่าที่มีวิตามิน
<chuckles> ครับ อา
A ที่เรารู้จักกันก็แครอท
ครับ เออ
ฟักทองนะครับผักบุ้งหรืออะไรที่สีเหลืองๆส้มๆนะครับ
ครับ โอ้ใช่ นะสีส้มสีเหลืองลโอ้แบบนี้เลยอา
นี่หน้าปกเนี่ยนะครับมีสีของมะเขือบางชนิดก็ยังได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ตระกูลที่เขาบอกว่าเชื่อว่าช่วยสายตาจริงๆเลยนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับดวงตาโดยตรงเลยเขาเรียกว่าตระกูลเบอร์รี่
ครับ เบอร์รี่โอ้ครับ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็น Acacia berry นะครับ Cera cherry หรือว่าบลูเบอร์รี่
ครับ
บิลเบอร์รี่หรือแครนเบอร์รี่หรือแม้กระทั่งมากิเบอร์รี่นะครับหรือ
อืม ครับ
ปัจจุบันนี้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลายคนได้ยินแล้วอาจจะคุ้นหูบ้าง
ครับ
ก็คือโกจิเบอร์รี่
พูดเป็นภาษาจีนได้ไหม
โกจิเบอร์รี่นะครับภาษาจีนคือเกากี้
อาแหละ
นะฮะ
นั่นแหละครับผมจะคุ้นเคยแล้วเออ
รู้จักเลยใช่ไหมฮะเกากี้คือเม็ดแดงๆที่อยู่ในน้ำแกงจีนๆที่รสชาติออกเปรี้ยวๆหน่อยแต่ว่าพอเราเห็นแล้วเราจะ
ถูกต้อง ใช่ โอ้โฮ
เขี่ยทิ้ง
เออเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนหลังพอมารู้แล้วยิ่งวันนี้รู้เนี่ยต่อไปนี้ไม่เขี่ยทิ้งกินก่อน
ส่วนใหญ่เขี่ยทิ้ง <laughs> เริ่มรู้ ครับ ยิ่งถ้าอะไรที่บอกคุณผู้ฟังไว้เลยนะครับเป็นเคล็ดลับอะไรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆรสชาติเขาจะฝาดๆเฝื่อนๆ
อ๋อแบบนั้น
ออกแนวเปรี้ยวๆเช่นลักษณะคำว่าฝาดหรือเฝื่อนเนี่ยคุณผู้ฟังลองเคี้ยวลูกพลับ
ครับ ครับ
ตอนที่มันยังไม่สุก
อะฮะ
มันจะแห้งๆเหมือนมีลิ้นติด
เออใช่ใช่
มีแป้งติดลิ้นอันนี้คือสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยจุดเด่นของโกจิเบอรี่ที่อยากให้กินเยอะๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาโดปของคนจีน
ครับ ยาโด๊ปคนจีน
ยาโดปเลยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการวิจัยมาแล้วว่าทานแล้วมีความสุขทางเพศมากขึ้น
ครับ โอ
อันนี้คุณผู้ฟังที่เป็นผู้ชายนี่
้ ครับ
ดีใจเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปกว้านซื้อหมดนะ
กินแทนยาโดปอย่างอื่นได้เลยนะครับหรือที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น
เออ ครับ
happy berry
Happy Berry
คือทานเจ้าโกจิเบอรี่ไปแล้วเนี่ยลดความซึมเศร้า
ครับ โอ้ดีครับ
ลดการฆ่าตัวตายได้
ครับ
แล้วก็เป็นเบอร์รี่ที่มีผลต่อดวงตาก็คือช่วยบำรุงดวงตากระจกตานั่นแหละ
อืม ปริมาณที่กินต้องเท่าไรครับไม่บอกแล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังวันหนึ่งนี่ต้มไม่รู้ตั้งเท่าไรต่อเท่าไรแล้วกินเข้าไปนะ
จริงๆให้ได้กินนะครับไม่ได้จำกัดปริมาณเลยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมีเยอะเกินไม่มีโทษ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าสารอนุมูลอิสระเนี่ยมีเยอะเกินมีโทษ
ใช่แล้ว
กินเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีเอาเป็นว่าตัวเองมีความสามารถในการหามาได้หรือว่า
โอ้ ครับ
ได้รับประทานมีโอกาสได้รับประทานก็รับประทานเถอะอย่าเขี่ยทิ้งแบบพี่เฮงสมัยก่อนแล้วกัน
อืม ใช่ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้คือเจอแล้วปุ๊บนี่คว้าก่อนเลยแย่งเลยนะครับ
แย่งเลยครับรู้เลยครับว่าใครมีปัญหาสมรรถภาพทางเพศ
เอาแบบนั้นเลยทีเดียว
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้แก้ปัญหาได้แก้ได้นะครับ
แก้ได้ครับช่วยได้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเขาจะมีสารที่ช่วยบำรุงตับด้วยใครที่มีปัญหาเรื่องของตับนะครับอ่อนเพลียเหนื่อ้ยง่ายหงุดหงิด
ครับ ครับ โอ ครับ
ง่วงเหงาหาวนอนในช่วงบ่ายบ่อยๆเนี่ยไม่สดชื่นบ่อยๆเนี่ยตับคุณเริ่มเสื่อมตัวโกจิเบอรี่หรือเกากี้ช่วยได้เยอะ
อืม ครับ ครับไปซื้อที่ไหนได้ครับ
อ๋อตามตลาดทั่วไปเลยครับ
ทั่วไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เป็นของที่น่าจะมีอยู่คู่บ้านคู่ครัว
ใช่ โดยเฉพาะตลาดจีนๆเนาะสำเพ็งเยาวราชจะมีเยอะ
ครับ อ๋อแบบนั้นอาน่าสนใจนะครับอีกนิดหนึ่งครับในส่วนของพวกลูกหม่อนนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ด้วยเปล่าครับอยู่ในตระกูลเบอร์รี่ไหมครับ
มีส่วนครับช่วยได้เหมือนกันนะครับเป็นผลไม้ไทยที่เขาก็มีส่วนที่ช่วยบำรุงสายตาเหมือนกัน
ครับ อืม ครับผม
ทานได้มีโอกาสทานก็ทานเถอะครับ
อาดีครับถ้าอย่างงั้นคุณหมอก๊อฟครับถ้าหากว่าเราใช้เทคโนโลยีเยอะเกินไปมากเกินไปแล้วส่งผลต่อดวงตาเรามาสรุปกันตอนท้ายนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเราดูแลกันอย่างไร
ได้ครับ ครับเริ่มต้นเลยนะครับขอให้พักสายตาจากการใช้เทคโนโลยีเยอะๆก่อน
อืม
นะครับแล้วก็นวดดวงตาด้วยท่าที่เราบอกไปเพื่อผ่อนคลายเขาหรือกวาดสายตาไปรอบๆหรือใช้น้ำอุ่นสลับกับน้ำเย็นประคบก็ได้หรือแม้กระทั่งการ
ครับ
ที่จะมองไปไกลๆมองไปสีเขียวๆก็ได้นะครับ
ครับ อาครับ
นอกเหนือจากนั้นก็คืออย่าลืมเรื่องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยเฉพาะในกลุ่มของเบอร์รี่ครับ
ครับโกจิเบอร์รี่หรือเก๋ากี้นั่นเองนะครับอันนี้แนะนำเป็นพิเศษเลยนะครับ
แนะนำเลยครับ
ครับผมเอาละเรื่องราวของการใช้ไอทีที่มีปัญหาต่อสุขภาพเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะได้คุยกับหมอก๊อฟนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับวันนี้ขอบพระคุณหมอก๊อฟครับสวัสดีครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
IT24hrs on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย dtac Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก